อยากจะพี่เน่เนี่ยช่วยมาแชร์สูตรหน่อยค่ะวิธีการทำความหวานที่ตามระดับของลูกค้านะคะแล้วเป็นแบบแยกนมผสมด้วย สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะมากับสิ่งที่ทุกคนรอคอยเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนหรือว่าหลายๆคอมเมนต์เลยค่ะที่ถามพี่เน่เข้ามานะคะว่าอยากจะพี่เน่เนี่ยช่วยมาแชร์สูตรนะคะวิธีการทำความหวานที่ตามระดับของลูกค้านะคะแล้วเป็นแบบแยกนมผสมด้วยนะคะพี่เน่ก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะสำหรับคลิปเนี้ยเดี๋ยวพี่เน่จะทำเป็นซีรีส์ไปเลยละกันนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นซีรีส์ไล่ระดับความหวานให้นะคะแล้วก็เป็นสูตรที่เรียกว่าแยกนมผสมให้ค่ะมันจะมีเคล็ดลับอยู่ในคลิปนะคะว่าแต่ละเมนูเนี่ยเราควรจะใส่แบบเป็นนมข้นหวานนมข้นจืดยังไงเท่าไหร่ที่จะทำให้ร้านเราที่ไม่ได้ใช้เป็นนมผสมอะค่ะจะได้ชงแล้วอร่อยทุกแก้วนะคะเดี๋ยวพี่เน่เริ่มต้นด้วยเมนูเอสเพรสโซ่เย็นแก้วสิบหกออนละกันนะคะสูตรหวานที่ลูกค้าเราชอบสั่งคืออะไรคะก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหวานปกตินะคะแล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะได้หวานมากขึ้นก็คือเราก็ไปเพิ่มนมนมข้นหวานอะไรเงี้ยเอาเนาะลูกค้าอยากจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เน่จะทำระดับความหวานห้าระดับนี้แล้วกันนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเอสเพรสโซ่เย็นแก้วสิบหกออนพี่เน่ใช้เป็นกาแฟตัวนี้นะคะอาราบิก้าคั่วกลางเข้มเบอร์สี่ของเราเนี่ยแหละค่ะเวลาสูตรที่เราทำเอสเพรสโซ่เย็นนะคะพี่เน่ก็จะใช้ด้ามชงน้ำไหลสองทางแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นบาสเกตสองช็อตนะคะพี่เน่จะใช้กาแฟอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมนะคะแล้วก็สูตรเอสเพรสโซ่เย็นเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่สี่ออนค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เน่จะทำน้ำกาแฟนะคะออกมาเรียกว่าทีเดียวเลยละกันเนาะเดี๋ยวเราทำห้าสูตรนะคะพี่เน่จะทำน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่เย็นมาทีเดียวห้า ห้าแก้วเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้มาผสมให้เห็นระดับความแตกต่างนะคะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใส่ยังไง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใส่แตกต่างกันยังไงนะคะที่ร้านค้าจะได้เอาไปปรับความหวานให้ได้ถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการเอาอย่างนั้นเลยเนาะถ้างั้นเดี๋ยวพี่เน่ทำน้ำกาแฟมาก่อนนะคะแก้วละสี่ออนค่ะสี่แก้ว ตอนนี้นะคะพี่เน่ก็เตรียมน้ำกาแฟนะคะสำหรับเอสเพรสโซ่เย็นค่ะมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแก้วละสี่ออนนะคะอ่าโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมสูตรนะคะมาดูกันพอเป็นเมนูเอสเพรสโซ่เย็นนะคะนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องมีนมข้นหวานนมข้นจืดนะคะที่เราเอามาใช้ในการทำเป็นนมผสมนะคะแต่ว่าวันนี้เราไม่ทำนมผสมเนาะพี่เน่แยกนมข้นหวานนมข้นจืดให้นะคะแต่ว่าเวลาที่เรามีเมนูที่แบบไม่หวานเลยอะไรเงี้ยค่ะเราจะต้องมีตัวนมสดนะคะเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้บอกเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้พี่เน่จะมีเคล็ดลับที่ทำให้กาแฟของเราค่ะคือแบบอร่อยแล้วก็แบบข้นมันไปด้วยนะคะแน่นอนค่ะพี่เน่ก็จะต้องมีนมสดนะคะอันนี้พี่เน่ใช้เป็นนมสดรสจืด เอ็ม Milk นะคะแต่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วพี่เน่ก็จะมีนมข้นจืดนะคะครีมเทียมพร่องไขมันนะคะมาริโกเนี่ยค่ะแล้วก็แต่ก็คือยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วพี่เน่ก็จะมีนมข้นหวานนะคะอันนี้ก็นมข้นหวานตรามะลินะคะก็นมข้นหวานข้นจืดนมสดนะคะยี่ห้ออะไรกันก็ได้เลยเนาะอ่ะเริ่มต้นเมนูแรกนะคะกับเอสเพรสโซ่ไม่หวานเลยค่ะพอเป็นเอสเพรสโซ่ไม่หวานเลยนะคะเราจะไม่ใช้นมข้นจืดเลยค่ะพี่เน่จะใส่นมสดนะคะรสจืดเนี่ยค่ะนมสดรสจืดนะคะเราจะใส่ลงมาที่หนึ่งออนนะคะอ่าสามสิบมิลลิลิตรนี่นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วพี่เน่จะใส่นมข้นจืดนะคะหรือว่าครีมเทียมพร่องไขมันเนี่ยค่ะลงมาอีกหนึ่งออนนะคะเพื่อเพิ่มความมันนะคะจริงๆเมื่อก่อนพี่เน่เคยแบบว่าถ้าหากว่าเป็นเมนูไม่หวานเลยเราใช้นมสดอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าอันนั้นในกรณีที่เราใช้เป็นนมผสมเราจะได้ไม่ไม่ต้องแยกเนาะแต่ว่าวันนี้เราแยกนมข้นหวานข้นจืดเพราะนั้นเราก็ใช้นมข้นจืดนะคะมาช่วยเพิ่มความมันความหนักเนื้อให้กับเมนูกาแฟของเรานะคะเพราะฉะนั้นนี้พี่เน่ก็เลยใส่เป็นนมข้นจืดมาเพิ่มผสมกับนมสดนะคะอ่าหนึ่งออนกับหนึ่งออนนะคะแล้วเราก็เอากาแฟเนี่ยค่ะสี่ออนนะคะผสมลงไปเลย อ่าแค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ไม่หวานเลยนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะอ่าเรียบร้อยเลยแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะทีนี้นะคะเอสเปรสโซ่ไม่หวานเลยเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ไม่หวานเลยหรือเรียกว่าหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นระดับความหวานที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหวานน้อยมากๆเนาะเพราะฉะนั้นมาดูสูตรกันนะคะอ่ะทีนี้พอเป็นเมนูที่แบบหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเอสเปรสโซ่นะคะพี่เน่ก็จะต้องมีตัวเพิ่มความหวานพี่เน่ก็จะมาใช้เป็นตัวนมข้นหวานนะคะอ่ะทีนี้เวลาที่เราใส่นะคะพอเป็นหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่เน่ก็จะใช้ตัวนมข้นหวานเนี่ยค่ะนิดเดียวค่ะก็คือแค่ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะไม่ต้องถึง สิบ มิลลิลิตร ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เทแบบไม่ต้องถึง สิบ นะคะนี่แค่นี้เลยแล้วเราก็เทลงไปในแก้วได้เลยค่ะ เราก็เทลงไปนะคะอ่าช้อนกวาดหน่อย เพราะว่านมข้นหวานน้อยเหลือเกิน เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นนมข้นจืดค่ะ พี่เน่จะใส่นมข้นจืดนะคะ เพิ่มขึ้นมาให้มีความมันมากขึ้นนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆค่ะว่านมข้นหวานกับข้นจืดของเราเนี่ยธรรมดาแล้วเราจะผสมกันให้มันได้หนึ่งออนครึ่งนะคะ แต่ว่าทีนี้พอเราลดนมข้นหวานนะคะ นมข้นจืดของเรามันก็คือจะต้องเพิ่มขึ้นมาให้มันได้หนึ่งออนครึ่งนะคะ หรือว่า สี่สิบห้า มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เมื่อกี้พี่เน่ใส่นมข้นหวานไปแล้วนะคะที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นนมข้นจืดเราก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะคะ เอาเป็นว่า สี่สิบ แล้วกันเนาะ มันขึ้นอีกนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เอาแบบง่ายๆเนาะ เอาสูตรง่ายๆนะ อ่ะ โอเค นี่นะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร เทลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเติมนมสดรสจืดนะคะ อีกประมาณสักหนึ่งออนนะคะ อ่า หนึ่งออน ให้มันมันๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็เทกาแฟ สี่ออนของเราค่ะ ตามลงไปได้เลย นี่ แล้วเราก็จัดการคนค่ะ คนแล้วก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว ใส่น้ำแข็งนะคะ คน คนรอบนึงก่อนนะ ให้กาแฟกับน้ำแข็งเนี่ย คือเขาเย็นเข้ากันนะคะ แล้วก็มาเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วอีกทีหนึ่งค่ะ แค่นี้เราก็จะได้มาเป็นเอสเปรสโซ่หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะคะ หวานน้อยมากๆนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะต้องมาเป็นเอสเปรสโซ่หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะคะ พอเป็นหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะจากนมข้นหวานที่สูตรปกติของเราเนี่ย เราจะใส่หนึ่งออนนะคะ เราก็จะต้องเหลือแค่ครึ่งออนนะคะ อ่ะ มาทำกัน ใส่นมข้นหวานที่ครึ่งออนค่ะ อ่ะ พี่นี่ก็ใส่เลยนะ ครึ่งออน นี่นะคะ ครึ่งออนค่ะ อ่ะ พี่เน่ก็จะใส่นมข้นหวานที่ครึ่งออนนะคะ อ่ะ เราเอาหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปครึ่งออนก็พอค่ะ พอเป็นนมข้นหวานที่ครึ่งออนนะคะ นมข้นจืดนะคะ พี่เน่ก็จะใส่มาที่หนึ่งออนนะคะ อ่า หนึ่งออน ก็เทเลยนะคะ จริงๆถ้าให้สะดวกเนี่ยก็คือเทใส่ขวดเอาไว้เนาะ อ่ะ จะได้แบบเทง่ายๆเนาะ โอเค นี่นะคะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเทกาแฟของเราเนี่ยค่ะ ลงมาได้เลยนะคะ เทมาเลยนะคะ สี่ออน แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเราก็จะได้มาเป็น เอสเปรสโซ่เย็นหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ คนเข้ากันเรียบร้อยก็ใส่น้ำแข็งได้เลย อ่า ใส่น้ำแข็งแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะ เราก็มาเติมน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปก็จะต้องมาเป็นหวาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ลูกค้าก็แบบอยากจะได้หวานหน่อยแหละ แต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบหวานปกตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเดิมนะคะ จากนมข้นหวานที่หวานปกติ หนึ่ง ออนค่ะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ กว่า มิล นะคะ ยี่สิบสอง มิล อะไรแถวๆนี้นะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นก็คือเราง่ายๆเลยนะคะ เราก็ใส่นมข้นหวานเนี่ยค่ะ ประมาณสักนี่นะคะ ยังไม่ต้องถึง หนึ่ง ออนดี ว่างั้นประมาณเลย ยี่สิบ มิล มานิดหน่อยนี่นะคะ นี่เลยนี่ แล้วเราก็เทลงไป พอเป็นนมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นมข้นจืดของเราค่ะ เราก็จะต้องบวกมาให้ครบ หนึ่ง ออนครึ่งหรือว่า สี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืดเราก็เลยจะไป ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ประมาณนั้น ก็คือยังไม่ต้องถึง หนึ่ง ออนนะคะ นี่นะคะ ไม่ถึง หนึ่ง ออน เราก็ใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กาแฟนะคะ ลงไปเลยค่ะ สี่ ออนของเรา เราก็คนให้เข้ากัน อ่า ตักน้ำแข็งใส่นะคะ คนนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟได้ขายได้นะคะ ต่อไปนะคะ หวานปกติค่ะ ในการสูตรแยกนมผสมนะคะ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ทำกันเลยละกัน ปกติแล้วพี่เน่ก็จะใส่เป็นนมข้นหวานที่หนึ่งออนนะคะ อ่า เป็นคำพูดติดปากเลยนะคะ นมข้นหวานหนึ่งออนนะคะ อ่า เทใส่ไป นี่เนาะ นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออนนะคะ นี่คำพูดติดปากอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เน่จะต้องเอานมข้นจืดเทเทใส่ขวดละ อ่า ครึ่งออนนะคะ นมข้นจืดค่ะ นี่นะคะ ครึ่งออน เราก็เทไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากาแฟสี่ออนของเราค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ แล้วเราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ นี่จะเป็นหวานปกตินะคะ ใส่น้ำแข็งเกือบเต็มแก้วก่อนนะคะ แล้วก็มาคนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่ากาแฟเราจะได้เย็นๆ ลูกค้าดื่มแล้วก็คือเรียกว่ายกไปคือดื่มแล้วอร่อยเลย เย็นเลยแบบนั้น อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เต็มแก้วนะคะ ตอนนี้พี่เน่ก็ได้เอสเพรสโซ่เย็นนะคะสำหรับความหวาน ห้า ระดับเรียบร้อยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาชิมให้ค่ะว่าแต่ละระดับเนี่ยรสชาติของกาแฟเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน มาชิมกันนะคะ แก้วแรกนะคะ ก็ไม่หวานเลยเนาะ อืม คือไม่หวานเลยจริงๆอะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเราจะได้กาแฟที่มีความเข้มนะคะ แล้วก็มีความมันค่ะ ก็คือถ้าคลิปที่ผ่านมาพี่เน่จะไม่ได้ใช้นมข้นจืดแยกเนาะ พี่เน่ใช้เป็นนมสดอย่างเดียวเลยในการที่ทำให้เมนูเอสเปรสโซ่ของเราอะค่ะมีความมัน แต่ทีนี้ถ้าเราใช้เป็นสูตรที่แบบแยกกันแบบนี้นะคะ พี่เน่แนะนำว่าให้เรานมข้นจืดอะค่ะมาผสมนมสดอีกนิดนึง กาแฟของเรามันจะได้เพิ่มความมัน แล้วเวลาที่กาแฟเรามันขึ้นนะคะ มันจะทำให้รสชาติกาแฟของเราอะคือมันหนักขึ้น อ่ะ อันนี้เป็นหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม มันก็ทำให้เราอะค่ะ ได้กาแฟเข้มที่มีความหวานขึ้นมานิดนึง มันทำให้ดื่มง่ายขึ้นสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะแบบคือทานไม่หวานเลยไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากจะหวานมากลดความอ้วนหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นสูตรนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้กาแฟเข้มๆแล้วก็หวานขึ้นมาแปร่มๆเบาๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีความมันของกาแฟให้ให้เราอร่อยอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม บอกเลยว่าอร่อยมาก คือพี่เน่ไม่ได้ชอบหวานมากอยู่แล้ว ก็คือแก้วนี้คือสำหรับพี่เน่คือแบบอร่อยเลยนะคะ เพราะว่าหวานมาประมาณนึงอย่างเงี้ยค่ะ หวานมาแบบให้รู้สึกได้ว่าแบบเออกาแฟมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเข้มไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความหวานมีความมันเข้ามาอย่างงี้เนาะ แต่ว่ายังได้ความเข้มของกาแฟอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวานเจ็ดสิบห้าแล้วจ้ะ อืม หวานเจ็ดสิบห้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ชอบแบบหวานแต่ไม่หวานมาก พี่เนว่าก็อร่อยแล้วนะ มันก็จะ ความอร่อยมันก็จะไล่ๆมาเนาะ แล้วแต่ว่าสำหรับคนชอบหวานนะ อันนี้หวานปกติ ซึ่งปกติของพี่เน่ก็คือถือว่าหวาน อืม ก็เป็นกาแฟเข้มหวานมันนั่นเองนะคะ ตามสไตล์เอสเพรสโซ่เย็นค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าลูกค้าอยากได้เพิ่มหวานนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ใช้สูตรแบบเหมือนเอ่อสูตรแก้วหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ แต่ว่าเราแค่เพิ่มนมข้นหวานลงไปเท่านั้นเองนะคะ เพิ่มอีกสักครึ่งออนเท่านั้นเองมันก็จะเพิ่มความหวานความมันให้กับ เครื่องดื่มของเราด้วยนะคะ ก็เพิ่มไปทีละครึ่งออนครึ่งออนแบบนี้นะคะอ่ะก็น่าจะพอเป็นไอเดียได้นะคะสำหรับร้านที่อยากจะแบบปรับความหวานให้เข้ากับลูกค้า แล้วก็เป็นร้านที่ไม่ได้ใช้นมผสมนะคะ เพราะว่าพี่เน่เคยทำคลิปที่เป็นนมผสมไปแล้วเนาะ วันนี้เลยมาทำเป็นแบบแยกนมผสมให้จะได้ดูแล้วเข้าใจกันง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกพี่เน่กันด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าแบบว่าทำเมนูแบบนี้ชอบกันไหมนะคะทำเป็นสไตล์แบบนี้ชอบไหมหรืออยากจะให้มาแชร์เมนูอะไรบอกมาเดี๋ยวจะหาเมนูดีๆความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูเอสเพรสโซ่เย็นสูตร สิบหก ออนค่ะ กับ ห้า ระดับความหวานเลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะไปทำตามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ